สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นม.1 นะคะ วันนี้พบกับคุณครู พิมพ์ชนกสอนสูงเนินนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อครูดีมนะคะ เป็นคุณครูวิชาคอมพิวเตอร์โรงเรียนโคกเพชรวิทยาคารค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมกับการเรียนหรือยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ โอเค เด็กๆ เด็กๆ เห็นตัว C ไหมคะ ที่อยู่ในหน้าจอที่มีวงกลมล้อม เห็นไหมคะ เด็กๆ พอจะเคยเห็นไหมคะว่ามันมาจากตรงไหน แอบสังเกตเห็นไหม ตัว C นี้นะคะมาจาก copyright ค่ะ ก็คือภาษาไทยก็คือลิขสิทธิ์ เด็กๆ คะลิขสิทธิ์ มันแปลว่าถ้าเราสร้างสรรค์งานสมมุติว่าเราวาดรูปหนึ่งออกมาใช่ไหมคะ เมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับการคุ้มครองทันทีโดยไม่ต้องจดทะเบียน ก็คือเราสามารถที่จะสร้างสรรค์โดยที่ พอสร้างสรรค์ออกมาแล้วเนี่ย จะไม่มีใครสามารถที่จะคัดลอกหรือว่าลอกเลียนแบบของเราได้ ตอนนี้ก็คือมีลิขสิทธิ์ออกมา เช่นลิขสิทธิ์เพลงอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะไปร้องเพลงต่อของเขาได้ แต่ด้วยความที่มันจะมีการสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ อาจจะมีงานที่เหมือนกัน หรือว่าใช้แรงบันดาลใจมาจากเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยมี สัญญาอนุญาต Creative Commons สัญลักษณ์ก็คือ CC ที่อยู่บน หน้าจอของเรามาจาก Creative Commons นะคะ CC ก็คือชุดสัญญาอนุญาตแบบเปิดกว้าง หรือสัญญาอนุญาตให้ใช้งานได้ตามข้อกำหนด แต่ว่าเราเอาของเขามาใช้งานใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องทำตามข้อกำหนดของเขา เช่นเขากำหนดว่าให้อ้างอิงแหล่งที่มา หรือว่าห้ามใช้ในการค้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาของเขามาเลย ก็ยังเป็นของเขาอยู่ ผู้ที่ทำคนแรกก็ยังถือครองลิขสิทธิ์อยู่ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบ้างใช่ไหมคะ ที่อยู่ในอนุสัญญา Creative Commons นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเลยค่ะ อันแรกนะคะเด็กๆ CC แล้วก็มีเครื่องหมายคน อันนี้นะคะก็คือใช้เผยแพร่ดัดแปลงได้ แต่ว่าเราต้องอ้างแหล่งที่มาว่ามาจากใคร เช่นมาจากคุณครู Pimchanok สอนสูงเนินอย่างนี้ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ สำหรับสัญลักษณ์ที่2เด็กๆมันก็คือเพิ่ม SA แล้วก็เครื่องหมายวนกลับอย่างนี้นะคะก็คือใช้เผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องอาศัยแหล่งที่มาและอนุญาตให้ผู้อื่นนำไปเผยแพร่ต่อได้สัญลักษณ์นี้ก็คือนำไปเผยแพร่ต่อได้แต่ว่าเราต้องใช้สัญญาอนุญาตเดียวกันก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเผยแพร่เราก็คือต้องอ้างอิงแหล่งที่มาให้เขาอีกที ต่อไปสัญลักษณ์ที่3นะคะก็คือมีตัวคนแล้วก็ ND ND นี่นะคะย่อมันมาจาก สมมุติว่า ND no ดัดแปลงก็คือสามารถใช้และเผยแพร่ได้โดยอ้างอิงแหล่งที่มาและห้ามดัดแปลงจริงๆมันไม่ได้แปลว่า no ดัดแปลงแต่อันนี้คือแบบให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายเนาะ ต่อไปอันต่อไปค่ะก็คือให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเด็กๆเห็นตัว S แล้วมีขีดไหมคะก็คือห้ามใช้ในการค้า แล้วก็มีเครื่องหมายย้อนวนกลับอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะก็คือเอาไปเผยแพร่ต่อได้โดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน ต่อมาค่ะก็คือ เหมือนเดิมก็คือให้เผยแพร่และดัดแปลงได้โดยต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเนาะแต่ห้ามใช้เพื่อการค้าเพราะมันมีตัว S อย่างนี้แล้วขีดใช่ไหมคะเด็กๆ สำหรับอันสุดท้ายนะคะก็คือให้เผยแพร่ได้โดยต้องระบุแหล่งที่มาและห้ามดัดแปลงและห้ามใช้เพื่อการค้าก็คือ สัญลักษณ์ทุกอย่างเลย เด็กๆเด็กๆพอจะสังเกตเห็นไหมคะว่าสัญลักษณ์แต่ละอย่างมันมีความหมายของมันนะถ้าเราไปเห็นในเว็บไซต์อย่างเงี้ยถ้าเราไปเห็นตัว ND อย่างเงี้ย เท่ากับ ND เด็กๆคิดว่ามันดัดแปลงได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะโอเคเก่งมากค่ะค่ะสำหรับวันนี้เราก็เรียนเรื่อง สัญญาอนุญาต Creative Commons นะคะครูก็หวังว่าเด็กๆจะทำใบงานที่ครูแจกไปได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ